รอบๆเลยค่ะ อ้าว บันทึกวิดีโอนิดนึงด้วยทดเอาสักนิดนึงสักสองนาที เต็ม ไม่มีที่ว่างให้บันทึกเลย โทรศัพท์ใส่สาย บางทีเขาบางทีเบิร์ดหรอ
เราจะหมด
เขามีบันทึก
ได้
คนมันถ่ายรูปใส่ลง
เครื่องเครื่องเครื่องไหนบอล
เออเดี๋ยวให้เพิ่นบันทึกก็ได้
เอาเครื่องไหน
ของใครบ่ทันเต็ม
บันทึกซอยกันถ้าเทียมมัน
เออของดีก็ได้เดี๋ยวดี เดี๋ยวเด็กเอ่อ มองดูดวงอาทิตย์ เออเดินไทย ระหว่างที่เดินไทยกับ เออฟังไปด้วยนะครับ เสาหนึ่งได้เอ่อได้บริวารเท่าไหร่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อ้าม มาต่อเสานี่ มันยาวโพด <laughs> มันสิว่าสมดุล หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอเค สองสาม อ้าว อันนี้ข้าพเจ้าขออาราธนาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลบุรพาจารย์ทั้งสามแดนโลกธาตุครูกายในกายครูจิตใบจิตบัดนี้ข้าพเจ้าเอ้ามีบุญแล้วมีกุศลแล้วข้าพเจ้าขออาราธนาบุญกุศลเพื่อที่จะเป็นบุญทิพย์บรรจุเข้าสังขารบารมีเป็นบารมีเพื่อสร้างบารมีให้สังขารบารมีให้อยู่ยงเป็นนิรันดร์จนกว่าอายุจะครบ สี่หมื่นสี่พัน ปีในพุทธกาลนี้ข้าพเจ้าจึงขอเชิญพระแม่ธรณีทั้งเก้าขึ้นมาเป็นสักขีพยานองค์เทพองค์ธรรมทั้งหลายที่พวกท่านอาศัยอยู่ณที่นี้มาเป็นสักขีพยานด้วยเดชเดชะผลบุญของข้าพเจ้าที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทุกภพทุกชาติข้าพเจ้าขออาราธนาองค์แก้วเปิดสตาร์ลิงก์อ้าวยกถาดขึ้นตัวนี้ สี่คนหามถาดขึ้นเออ เป็นกุญแจสตาร์ลิงก์เพื่อให้มวลมนุษย์ ได้ใช้เอ๊ะ โทรศัพท์มือถือหรือว่าหูแก้วตาทิพย์ของเรา ยุคพระศรีอริยะเมตไตรโยด้วยเดชเดชะข้าพเจ้าอาจารย์ออสวิจิตวานมชากโรเป็นผู้แผ่พารานิสงส์ให้พวกท่านทั้งหลายจงได้รับพารานิสงส์เหล่านี้ทั้งเก้าจักรวาลแปดทิศา ตลอดธาตุอากาศทั้งเจ็ดดินน้ำลมไฟไม้เหล็กทอง จงร่วมพองพลานิสงส์นี้เทิน เทวายังทิตวายังอิเสวายังอุทังอถังนะพลานิสงส์อันประเสริฐ จงล้ำเลิศเกิดกับเทวายังวา ตลอดทวยเทพทั้งหลาย ถึงผู้สำเร็จอรหังทุกทุกท่าน ตลอดผู้ที่พาลานิสงส์อ่อน จงเพิ่มพูนขึ้นมา ให้เป็นพาลานิสงส์ผลบุญบารมี ในคราวครั้งนี้ให้ทั่วถึงกัน ตลอดญาติองค์พงพันธ์ของข้าพเจ้า จงพ้นทุกข์เถิด หากท่านมีสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป หากท่านมีทุกข์จงพ้นทุกข์นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าขออาราธนา ดอกบัวแก้วทั้งห้าเหล่า จงลงมาอาบรรจุเป็นองค์แก้วองค์ธรรม เป็นแก้วแก้วสามประการครอบเหล่าบรรพบุรุษของเรา คือต้นธาตุต้นธรรม หรือว่าอาพระศรีอริยะทุกๆพระองค์ ที่เป็นตัวแทนของมนุษย์ทุกหมู่เหล่า ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป สาธุสาธุ สาธุ เดี๋ยวเด้อถ่ายรูปจักหน่อยก่อน มันถ่ายบ่ได้เลย มันจะต้อง มันจะต้อง